สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาไขข้อกระจ่างนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนสมาชิก หรือเพื่อนช่างด้วยกันนะครับอ่าคอมเมนต์ อ่ามาเยอะเหมือนกันนะครับว่า อ่าช่างเอ๋หลอกว่าเป็นแบต อ่ากราฟินนะครับ ที่จริงแบตกราฟินยังไม่ได้ผลิตนะครับอ่าที่จริงในในคู่มือหรือว่าอ่าเราไปเจาะลึก ในบริษัทยาเดียนะครับ ก็จะเป็น อ่าเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าแบตกราฟินนะครับ ถ้าแปลเป็นไทยนะครับตัวนี้เนี่ยภาษาจีนนะครับโทษที อ่าเป็นแบตกราฟินขนาด ยี่สิบ แอมป์ สิบสอง โวลต์นะครับ อ่า ซึ่งจะต่างกับแบตตะกั่วกรดเยอะนะครับ อ่าอันนี้คือแบตตะกั่วกรดที่มากับรถไฟฟ้าจีนเหมือนกัน นะพวกนี้ก็มาจากรถไฟฟ้า จากจีนเหมือนกัน แต่ว่าคนละแบบแบบหนึ่งก็เป็นตะกั่วกรดธรรมดานะครับ แบบหนึ่งก็จะเป็นแบตกราฟินนะครับ ลักษณะ อ่ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบ แอมป์เหมือนกันก็รูปร่างใกล้เคียงนะครับ อ่า สังเกตดู อ่าข้อแตกต่างอย่างหนึ่งคือถ้าแบตตะกั่วกรดนะครับ ถ้าเราชาร์จ อ่า เกินเวลานะครับ ก็จะบวมอย่างนี้นะครับเนี่ย อ่าใช้งาน ชาร์จนานเกิน หรือว่าชาร์จกระแส อ่าต่อเนื่องนานๆนะครับ หรือว่าใช้โหลด ใช้จนแบตหมด ก็จะเป็นลักษณะแบตบวมอย่างนี้นะครับอ่าซึ่งต่างกับแบตกราฟินเยอะนะครับ ทั้งการชาร์จและการดึงกระแสนี่ต่างกันเยอะนะครับ อ่าสำหรับการชาร์จนี่สำหรับแบตตะกั่วกรดนี่ อ่าอย่าง ยี่สิบ แอมป์นะครับอ่าก็ชาร์จไม่เกิน สอง แอมป์นะครับ จริงๆไม่เกิน สอง แอมป์นะครับ ถ้าเกิน สอง แอมป์ไปแล้วนะครับ รับรองว่าบวมแล้วก็ใช้งานปีหนึ่งก็เริ่มจะไม่ ไม่ดีแล้วนะครับ แบตเริ่มเสื่อมแล้วนะครับ ซึ่งต่างกับแบต กราฟินนะครับ ที่เพื่อนๆเข้าใจว่าเป็นแบตตะกั่วกรดที่จริงไม่ใช่นะครับทางอีกก็หาข้อมูลมา ก่อนที่จะมาลง YouTube นี่ก็หาข้อมูลมาพอสมควรนะครับ สำหรับใครที่ แย้งนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถแย้งได้นะครับ ตัวนี้นะครับ การชาร์จก็ต่างกันแล้วนะครับ ตัวนี้นี่จากเครื่องชาร์จของของมากับบริษัทนะครับเนี่ย รถ เอ จี นะครับ เขาชาร์จอยู่ที่ ไฟ เก้าร้อย วัตต์นะครับ ตอนที่ชาร์จใหม่ๆที่แบต ต่ำแล้วนะครับ แบบ คือเตือนให้ชาร์จนะครับ เขาจะชาร์จด้วย ดี ซี นะครับ ตัวนี้จะมีอยู่ที่ หก ก้อน เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ ชาร์จไฟอยู่ที่ สิบ แอมป์เลยนะครับ ตอนที่จับนี่ได้เกือบ สิบ แอมป์เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นแบตตะกั่วกรดนี่ชาร์จ สิบ แอมป์นะเรียบร้อยนะครับ <laughs> เซลล์นี่ แผ่นธาตุนี่รับรองว่า ร้อนนะครับ แล้วก็บวมอย่างนี้เลยนะครับ แต่อันนี้ ซึ่งแตกต่างกับแบตตะกั่วกรด มากนะครับ สามารถชาร์จกระแส ได้เยอะ กว่าตะกั่วกรดนี่ประมาณ คิดดูว่า สิบ แอมป์กับ สอง แอมป์นี่ต่างกัน ห้า เท่าเลยนะครับ แล้วก็ ความร้อนนี่ก็ต่ำนะครับแล้วก็ชาร์จได้เต็มเร็วนะครับ สองสาม ชั่วโมงนี้เต็มนะครับแต่ตัวนี้นี่ชาร์จกระแสต่ำ ประมาณหก ชั่วโมงเนี่ยน่าจะเต็มนะครับอ่าแล้วถ้าเราชาร์จทิ้งไว้เนี่ยครับตัวนี้นี่ บวมนะครับชาร์จไม่ยิ่งนานยิ่งบวมแต่ตัวนี้ไม่มีบวมนะครับอันนี้นี่ข้อแตกต่างการชาร์จนะครับแตกต่างกัน เห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ การใช้งานนะครับ อ่า อ่าตัวนี้ถอดออกจากรถไฟฟ้า ตัวเล็กนะครับ พี่ก้องอย่าขี่สิ อ่านะครับ ตัวนี้ที่จริงมันมีหกก้อนนะครับพอดีเอาไปใส่ให้หลานนะครับ อ่าความแตกต่างนี่เอากล้องบิดเร็วๆสิลูกบิดเร็วๆโชว์ดิ บิดเร่งเร็วๆเห็นไหมครับความเร็วนี่แรงมากนะครับนี่ตัวนี้ พอดีสองก้อนถอดให้หลานอีกสองอีกสี่ก้อนก็ถอดขายนะครับ อ่ะพี่ก้องลองขี่สิ พี่ก้องลองขี่สิเอาตัวนั้นใหญ่ๆนั้นลองขี่สิ เอาเร็วๆเอาพี่แต้มขี่ดู ขี่มา เอาขี่แรงๆโชว์สิลูกเห็นไหมครับความแตกต่างในจ่ายกระแสได้เยอะกว่านะครับ เอาไปเร็วๆบิดเร็วๆเห็นไหมครับ <laughs> รอลากเลยนี่นี่ข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัด ว่าแบตกราฟินนี่ดีกว่าแบตตะกั่วกรดเยอะนะครับคืออายุการใช้งานนี่จะนานกว่านะครับ อ่าตัวนี้นี่ตะกั่วกรดเนี่ยพูดจริงๆนะครับรักษาไม่ดีนี่ปีหนึ่งเรียบร้อยนะครับอ่าแต่ตัวนี้นี่สามปีขึ้น อ่าก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ อาจจะเป็นรอง อ่าแต่ เป็นรองก็เมื่อต่อเมื่อว่าเทียบกับแบตลิเธียมนะครับลิเธียมฟอสเฟตก็จะเป็นรอง การชาร์จกระแสก็ไม่ได้หนีกันนะครับสำหรับลิเธียมกับแบตกราฟินตัวนี้นะครับอ่า แต่ว่าถ้าเรา save จริงๆนะครับ save จริงๆถ้าเป็นลิเธียมยี่สิบแอมป์นี่ก็ชาร์จอยู่ที่ประมาณห้าแอมป์นะครับ อ่าแต่ว่ากราฟินนี่บริษัทเขาตั้งไว้เลย นะครับอยู่ที่ แปดเก้าร้อย วัตต์นะครับอยู่ที่เกือบสิบแอมป์เลยนะครับกระแส อ่าในการชาร์จนะครับ อ่าก็ไม่ทำให้แบต บวมนะครับ นี่ อ่าตอนนี้ได้อัปเดตมาเป็นลิเธียมนะครับ อ่าเพราะอะไรเพราะว่า น้ำหนักค่อนข้างจะเบากว่านะครับ อ่ายี่สิบแอมป์เหมือนกันอ่าเป็นโมดูลถอดชาร์จได้นะครับ อ่า ก็เลยลดน้ำหนักไปได้เยอะเลยนะครับ แบตพวกนี้พอดีขายลูกละแปดร้อยนะครับ อ่าค่า ซี ซี เอ อยู่ที่สองร้อยเก้านะครับ อ่าแรงดันอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า นะครับแบตคือคือแบตนี่ อ่าค่อนข้างจะใช้งาน อ่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับดูจากร้านขี่อีกรอบนะครับเอาพี่แต้มขี่เร็วๆเลยลูกอ่าตัวนี้ก็ขี่มาชั่วโมงกว่าแล้ว <laughs> ปั่นนะครับเนี่ยเห็นไหม แรงมากครับจ่ายกระแส อ่าค่อนข้างจะแรงมากนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ สำหรับเพื่อน เพื่อนเพื่อนช่างด้วยกันนะครับ ที่ว่า ให้หาข้อมูลมาหน่อย อย่ามาหลอก ลงคลิปเลยนะครับ ที่จริงนี่ การที่จะลงคลิปก็ต้องหาข้อมูลมาพอสมควรนะครับ บางท่านก็อาจจะแย้งนะครับ แต่ที่จริงนี่ข้อมูลก็ ถ้าว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าดูข้อมูล เชิงลึกก็คือเป็นแบตกราฟินนะครับ เป็นเทคโนโลยี ที่จริงเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับหลายหลายท่านบอกว่ายังไม่ได้ผลิตที่จริงนี่คนผลิตคนคิดค้นมามันตั้งนานแล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามัน คิดค้นใช้กับมือถือนะครับ มาก่อนนะครับ ยังไม่ได้ใช้กับรถมอเตอร์ไซค์แต่ เอ เจ นี่เอามาใช้นะครับ อันนี้ข้อมูลเชิงลึกก็เพื่อนๆก็ไปศึกษาได้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็ใช้งานดีนะครับ สลับ กราฟิน ยี่สิบ แอมป์ สิบสอง โวลต์นะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปช่างเอทำได้นะครับ คลิปจริงทำจริงลองให้ดูจริงๆ เทียบให้ดูชัดๆ ระหว่างแบตตะกั่วกรดและที่ แบต กราฟินมันต่างกันเยอะมากเลยนะครับ สวัสดีครับ